สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆ มาเด้อมากินข้าวมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปลงดอกอันพี่น้องจ้าอันกินง่ายๆค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มีแกงอ่อมไก่เนาะค่ะพี่น้องแกงอ่อมไก่แล้วก็ตำบักหุ่งตามมีตามเกิดจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหนึ่งกล่องหุงเพื่อมื้ออื่นนำกินผู้เดียวนี่แหละพี่น้องจ้ามาเด้อเดี๋ยวสิหาว่าบ่เอิ้นมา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 กินนำกันโอ้หลายยายห่างพี่น้องบ่เบาหลายยายห่างมาข้าวเผ็ดนี่กินห่อนได้บาดนี่มากินนำกัน เจ็บ อันนี้มือก็เจ็บบ่ทันได้เซาอยู่คือสิแซ่บยังวะตำบักหุ่งใส่เบิ่งซีมแซ่บล่ะอืมอันปลาแดกอันพ่อใหญ่ใหม่เด้อพี่น้องบ่ได้โฆษณาเด้อันแซ่บไหมสูตรส้มตำเหมือนไหมอืมสูตรตำส้มตำคำใหญ่ๆจักหน่อยก็สิใส่มือดอกใส่ซ้อนบ่คือมาอืมบักหุ่งหยาบอืมปากก็ฮ้อนในตั้งแต่ไข้อาทิตย์ที่แล้ว จนว่าออกมาเป็นเริ่มรอบนี้แบบสุขภาพร่างกายบ่โอเคปานใดมานิ้วโป้แนบโลดมาอืมอืมแซ่บลืมผัวนัวลืมสู่พี่น้องอืมมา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 กินนำกันอย่าสิเบิ่งซื่อๆมามาขออนุญาตใส่มือเด้อผู้ใดอั่นนี่โป้แนบโลดกินกับข้าวเหนียวบ่ใส่เอามือมัดจ้ำก็บ่คักตำบักหุ่งเสียอย่างเดียวบักหุ่งเหนียวตักมาหลายๆฉะนั้นล่ะกินบ่เบิดดอกอืมอืมเอาลืมกระดาษเสียใจบักหุ่งเหนียวซื้อมาตรงว่าร้อยกว่าคน อืม พ่อใหญ่ก็จะแม่นไอนานเซา เฮาเป็นทีหลังจนว่าเฮาเซาแล้ว อืม ข้าวเช้าข้าวสวยข้าวแลง กินตอนบ่ายสามโมงกว่าหิวจนสั่นพี่น้อง กินข้าวผู้เดียว แซ่บคือเก่า ใครๆก็ไม่รักผม ขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยมะ คำใหญ่ๆ โดนคักบ่ได้เฮ็ดคลิป ผักก็เอาจนเปื่อยพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ผักชีช่วงนี้แพง แต่ก็กิน เกิดมาชาติหนึ่งชาติเดียวพี่น้อง อยากกินหยังกินแม่มันเถอะ ตุยแล้วก็เอาไปค้างไว้หัวตอมดจอซื่อๆ บ่ายสามโมงกว่าสิสี่โมงแล้วมื้อนี้มืดมืดฝนก็ตก ออกไปข้างนอกก็บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปหยังก็บ่ได้ อยู่ในบ้านก็ มีแต่กินกับนอน เอามันจั่งซั้นล่ะ ช่วงนี้สาวไทยก็มีสุขภาพร่างกายก็บ่โอเคพี่น้องจ๋า ปัญหาหลายอย่างรุมเร้าในชีวิต บอกมาแล้ว เศร้า อืม พี่น้องเอ้ยเบิ่งซ้อนข่อยซื้อใหม่ <laughs> ดูดีมีสกุลรุ่นศาสตร์บ่ เนาะ อืมคำใหญ่ๆ ลืมกระดาษ อืม กินไปจ่มไปซะนั่นล่ะ ผักชีสองกำอาหยะพี่น้อง หอมกำหนึ่ง แกงอ่อมบ่แม่นแกงอ่อมไก่ใส่ผักชีเด้แกงผักชีแกงอ่อมผักชีใส่ไก่ อืม ปากก็ฮ้อนในกินอิหยังฮ้อนๆจักหน่อยแหน่ก็สิ ตุย ตำบักหุ่งก็ใส่บักพริกสองหน่วย เผ็ดจึงฮ้อนใน อืม แซ่บลืมผัวนัวลืมสู้ ยิ้มแล้วพี่น้องจ้า อืม คำสุดท้าย ไปแล้ว ลาพี่ลาน้องเลยเด้อพี่น้องจ้าฝากไว้ส่ำนี้แล้วเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel ในเด้อจ้าเด้อพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนส่ำนี้เนาะจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า